สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนการทำ อวตารนะครับอวตารที่เราจะเล่นเป็นตัวละครนะครับผมอย่างเช่นเกม3D อะไรสักอย่างฮะมันจะเป็นเกมอย่างเช่นWorld Zero พวกเนี้ยครับผมมันจะเป็นตัวละครแต่ไม่ใช่ตัวละครเรานะครับ เป็นตัวละครของเกมนั้นไปเลยนะครับผม มา ก่อนอื่นนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้นะAnimation นะครับ Rig Body นะ Rig Body อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้ไปที่บล็อกอวตารนะครับ อยู่ตรงนี้นะ โอเคบล็อกอวตารเลื่อนเข้ามานิดนึงครับ เพื่อไม่ให้มันติดกัน นะ ต่อมาหยุดเอา rig นะครับไปที่ start player นะครับผม ไม่ใช่ start player นี่นะครับ แล้วก็ปรับชื่อเป็น start character นะครับผม start character นะครับ start character นะครับผมทีนี้ก็ลอง play ดูก่อนครับ เพื่อเกิด error อะไรนะ โอเค มา โอเคที่ได้ละ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับผม โอเค ต่อมา ก็มาอันนี้ทำ animation เองก็ได้ หรือว่าจาก Toolbox ก็ได้นะครับ แต่ ทำ animation เองดีกว่านะ ก็ไปที่บวกอันนี้มาก่อนแล้วก็ animation นะครับผม animation editor ตั้งชื่อ walk นะครับ walk anime walk anime นะครับ walk anime นี่นะครับผม โอเค ลองเลื่อนมานิดหนึ่งนะ ทีนี้ก็ มาลองใช้ท่าวิ่งกันนะครับ วิ่ง นะครับ วิ่งปุ๊บ ทีนี้ก็มาสัก6วิ แล้วปรับแขนนะครับ ปรับแขน ปรับขา ทีนี้ก็จะถ้าอยากทำให้มัน smooth ก็อันนี้เข้ามาใส่นะครับ มานี่เลย ทีนี้ถ้าอยากให้ตัวขยับอีกด้วยก็ นิดหนึ่งนะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ถ้าอยากให้มันแนวเดินก็ต้องห่างนิดนึงครับผม ห่างไปประมาณนี้นะ <coughs> ต่อมานะครับผม Public to Roblox นะครับ ไปอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ก็ชื่อก็ตามชื่อที่เราตั้งไปเลยนะ Walk Animation นะครับผม กดชัวร์ไป แล้วกด I เอาอันนี้ขึ้นมานะครับ กดคัดลอกไป คัดลอก ID อันนี้แล้วนะ ต่อมาให้ไปที่ Avatar นะครับ Rig Body My Avatar นะครับผม ทีนี้ก็จะเอา Avatar ของตัวเองนะครับ มาเป็นแม่แบบนะครับ ทีนี้ก็มากดตรงนี้นะ มาอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาที่กดคำว่า view นะครับผม มันจะมี2อันนี้ให้เปิดไปเลยนะครับ เปิดไปเลยนะ ก็เลื่อนอันนี้นะครับ เลื่อนคำว่า local script อันนี้นะ ที่ชื่อว่า animation ครับผม ไปใส่ใน start character script นะครับ ตรงนี้นะ เรียบร้อย ต่อมาคือลบตัว animation ของเรา ลบ ไม่ใช่ ลบตัวละครเรานะครับ ทีนี้ก็มาที่คำว่า walk นะครับผม แล้วก็จะมีตัว3อันนี้อยู่นะ walk animation นะครับ ให้ใส่ ID ของเราไป โอเค จะเป็น ID นะ แล้วก็ลอง play ดูครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ท่าเดินนะ ต่อมาคือท่า ที่เขาเรียกว่าIDLE นะครับ มันไม่ใช่ K นะ ก็เพิ่ม animation ก็เพิ่มตัว rig ขึ้นมานะครับผม block animation นะ แล้วก็ใช้ editor ใส่นี้ลงไปก็คือ IDLE anime anime นะครับ ต่อมา ก็ทำตามที่เราต้องการเลยครับ ทีนี้ถ้าคืออันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะ ต่อมาคือ Public to Roblox เหมือนเดิมเลยครับ กดชั่ว คัดลอกออกมา เอามาที่ IDLE ตรงนี้นะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ก็ใส่2อันเลยครับ ทีนี้ก็จะประมาณนี้นะ เราจะให้ดูนะครับผม นี่นะครับ